โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาทำคอนเทนต์เปิดกล่องสุ่มหนึ่งร้อยกล่องนะครับผม ซึ่งมันอยู่ในเกมสารไทยนะครับผมโอเค ซึ่งผมได้ซื้อกล่องสุ่มมาหนึ่งร้อยกล่องเลยนะ โดยใช้เงินประมาณกล่องละสี่หมื่นกว่าเลยเนาะโอเค ซึ่งตอนนี้เงินผมเหลือสามล้านห้านะครับผมโอ้ก็มันแพงมากๆนะครับผมโอเค แต่ก็ซื้อมาให้ทุกคนดูนะครับผมโอเคโอเคครับผมก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับผมโอเค ไปชมกันเลย โอเคผมก็เข้ามาสู่ในบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผมได้ทำการเก็บกล่องสุ่มไว้ที่ตู้นะฮะนี่ผมมีอยู่ร้อยสามสิบเอ็ดกล่องนะฮะโอเคมาสิบกล่องแรกนะครับผมมาดูว่าเราจะได้อะไรนะฮะโอเค ไปเลยได้ปืนนะครับผมโอ้ดีเลยนะ สุดนะครับผมดาบยักษ์ ตะเกียง โอ้อันนี้เกลือ อันนี้คุ้มครับผมดาบยักษ์นี้ คุ้มครับโอ้โหคุ้ม อ๋อเกลือ โอ้ใช้ได้อยู่นะโอเค โอเคได้ปืนนะฮะกับกระสุนด้วยเนาะ กระสุนสุดท้าย โอ้คุ้ม รับรองเลยคุ้มครับจริง โอเคได้เท่านี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนนะ โอเคผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดก่อนนะครับผมเพื่อทำให้คลิปมันไม่นานเกินนะฮะโอเค ก็สามารถดูผมเปิดได้เลยนะผมจะเร่งความเร็วนะฮะโอเคเมื่อผมเปิดเสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอามาให้ทุกคนดูนะครับผมว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผมสำหรับกล่องสุ่มในเกมนี้เนาะ โอเคไปชมเลยนะฮะ โอเคครับผมผมได้ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากล่องนะฮะโอเคและนี่ก็คือของที่ผมได้มานะฮะอย่างแรกคือดาบนะครับผมก็คือคุ้มมากนะ นี่ได้ปืนมาด้วยเนาะ ดาบยักษ์หัวตัดนะฮะ นี่ครับอันนี้ก็ได้แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมโอเค นี่ได้ดาบยักษ์อีกแล้วนะฮะ ได้เพราะทุกสถาบันอีกแล้วนะฮะ ปืนลูกซองด้วยเนาะ โอเคส่วนมากจะได้ปืนกับดาบนะฮะแต่ที่คุ้มที่สุดเลยนะผมผมได้สุ่มเจอนี่นะฮะ ปืนบาเลตแต่งแล้วนะครับผมแต่งแล้วนะก็เป็นปืนที่ damage สูงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกล่องสุ่มนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากล่องนะความคิดเห็นของผมนะครับผมกล่องสุ่มนะผมคิดว่ามันจะคุ้มจริงนะผมแต่ว่ามันแบบได้ได้ของดีเยอะเกินนะฮะก็ฝากถึงผู้พัฒนาด้วยนะครับผมว่า ช่วยปรับสมดุลของกล่องสุ่มให้นิดนึงนะฮะ เพราะมันจะทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมว่ามันขายยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะมาบอกทริคในการหาเงินนะครับผม ซึ่งมันหาจากกล่องสุ่มนี่แหละนะครับ พอเราสุ่มไปแล้วใช่ไหม อ่า นี่เราจะได้ของประมาณนี้เนาะ ก็ไอ้พวกดาบยักษ์แบบนี้ก็เวลาขายนะผมได้ราคาได้เงินสูงมากนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาขายให้ดูนะฮะ นี่เห็นไหมนะฮะ ดาบอันนึงนะผมสองแสนเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมขอให้ปรับสมดุลของกล่องสุ่มด้วยนะ โอเค นี่เห็นไหม ก็คือแบบขายได้เยอะมากนะฮะ อ่าเห็นไหม โดยเฉพาะดาบยักษ์นะฮะสองแสนเลยนะ นี่เห็นไหม แป๊บเดียวผมได้มาห้าล้านแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะผมสำหรับกล่องสุ่มนะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม